สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่อง ช่องพี่อันนะครับ ซึ่งผมจะมาโปรโมทเป็นร้านของพี่อันนะครับ อย่างที่อันชอบนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะผมนั้นไม่มีซิมแต่ผมเงินเยอะนะครับ ผมซื้อได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาโปรโมท
ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเพราะร้านนี้เป็นร้านของผมเอง ตราบใดที่ยังมีเด็กเอ๋อที่ยังมีเด็กเกรียนที่ยังมีคนเวลตัน
เมื่อคุณเข้าไปแล้วนะครับ ให้ รอตรงนี้มันได้นะครับ แล้วก็ แล้วผมนะครับจะให้ดูนะครับว่าสินค้าไหนมันพร้อมซื้อบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะเป็นไก่ตันหมัดก๊อตนะครับ ไก่ตันการันตีหมัดก๊อตสุ่มได้ สุ่มได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ แปดสิบ เครดิตหรือ แปดสิบ บาทนะครับ เหลือ สิบสี่ ชิ้นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ไก่ตันดาบคู่โอเด้ง นะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ เครดิตหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เหลือ สิบสี่ ชิ้นนะครับ ต่อไปไก่ดำพร้อมทำเผาวีซีนะครับ จะมีราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิตนะครับ หรือรวมกันทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ ไก่ดันผลเสี่ยงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิตเหลือ สามสิบห้า ชิ้น ตอนนี้เราจะไล่ดูนะครับ ซึ่งชิ้นที่น่าจะ มีเยอะที่สุดในตอนที่เราไล่ดูนะครับ น่าจะเป็นไก่แตงโมเสี่ยงนะครับ สามสิบห้า ชิ้นเลยนะครับ ต่อไปไก่แตงโมจิตตื่นนะครับ แต่มันหมดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เครดิตก็รอมันเข้านะครับ ไก่แตงโมเสืออันนี้ก็หมดนะครับ ไก่แตงโมจิตตื่นดาบคู่นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เหลือ สิบสี่ ชิ้นนะครับ ต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไก่ตันผลเสือดาบคู่ ดาบคู่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เหลือเจ็ดชิ้นนะครับ ไก่ตันผลแมงมอสนะครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เครดิตนะครับ เหลือ ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับ ไก่ตันดาบสมอ อันนี้หมดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไก่ตันเผ่าวิสีมนุษย์ เผ่า มนุษย์วีสี่นะครับ เหลือ สองร้อยห้าสิบ เครดิต เหลือศูนย์ชิ้นนะครับ ไก่ตันเผ่ามิง อันนี้ผมอยากได้นะครับ ผมว่าจะเก็บเงินซื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ จริงๆผมซื้อได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีซิม ผมจะให้เพื่อนซื้อให้ก็ได้ ตอนนี้เหลือสี่ชิ้นนะครับ ไก่ไก่ตันเผ่าปลาวีสี่นะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ไก่ตันเผ่าสกาย เปียวีสี่นะครับ รา ราคาก็คืออยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เหลือแค่แปดชิ้นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ เออเผ่าไซบอก วี สี่ นะครับ มีราคาที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเครดิตนะครับ เหลือเจ็ดชิ้นเองนะครับ ไก่ตันเผ่ากุล วี สี่ นะครับ หมดแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไก่ตันหมัดใหม่อย่างหมัดแวมไพร์นะครับ ตัวนี้ก็หมดแล้วอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เผ่ามนุษย์ที่ tier สิบหรอสี่ร้อยสิบบาทนะครับ อืมผมสามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีซิมนะครับ เหลือตั้งสิบห้าชิ้นน่ะเฮ้ย อันนี้ผมอยากได้อะ ไก่ตันเผ่านี้ละสิบเดี๋ยวผมให้เพื่อนสุ่มให้แล้วกัน ผมจะให้เงินเพื่อนนะครับ เหลือสิบหก ชิ้นนะครับ ไก่ตันเผ่าสกาย วี สี่ ครับ tier สิบอุ้ย เหลือสองชิ้น ราคาแพงมากแพงมาก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สี่อันนี้ก็สี่ร้อยห้าบาท เป็นเผ่าเงือก วี สี่ นะครับเหลือหกชิ้น อันนี้เซบ วี สี่ นะครับ เหลือร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าชิ้นนะครับ น่าจะเป็น tier สิบนะ เออ น่าจะ tier สิบใช่ใช่เหลือแปดชิ้นนะครับ เผ่ากู วี สี่ tier สิบนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็เป็นสุ่มเผ่า วี สี่ นะครับ หกสิบเก้า บาทเอง เออ กล่องสุ่ม กล่องสุ่มเผ่า วี สี่ อันนี้แบบพิเศษน่าจะ อ๋อ วี สี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยหมดแล้วนะครับ ต่อไปไก่ตันบาทเดียวนะครับ อุ้ย ไก่ตันบาทเดียวสุ่มทุกอย่างในเกม ทุกคนดูนี่ครับ โหด ดีนะดีนะผมว่า สุ่มไก่ตันราคาห้าเครดิต อุ้ย ต่อไปนะครับ ไก่ตันพอวิสีนะครับเหลือห้า เหลือประมาณห้าบาทนะครับ ใช่ไหมสุ่มไก่ตันเผ่าวิสีเออห้าบาทเองอะ สุ่มเผ่าวิเศษนะครับ เก้า เก้าเครดิตนะครับ หรือราคาเก้าบาทเองนะครับ สุ่มรหัสเทพตัน เก้าบาทเหมือนเดิมนะครับ อ๋อตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ ขอฝากตัวลาด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย